เบาๆมา3เพลงเพลงสุดท้ายในคุณครูจริยธรรมอยากเต้นใช่ไหมคะ ครูจริยธรรมต้องเต้นรู้ไหมเพราะเป็นคุณครูจริยธรรมค่ะ แต่ว่ามีความสามารถในการแดนซ์เบาๆมีคลิปใน Twitter ค่ะดูได้ค่ะ Woody Woody โอเคโอเค หนูไม่ได้พูดอะไรไปเมื่อกี้เรามาเข้าเพลงสนุกๆกันดีกว่าโอเคไหม เราจะบิวคำว่าอะไรดีอ่ะ ฮะ ฮะไม่เอาวูดดี้สิ โอเครู้แล้วเราจะบิวคำว่า capture แล้วก็โอเค ตอบว่าโอเคนะโอเคไหม capture เอามาก capture เอาอีกทีนึงเอาอีกทีนึงให้ได้ยินดังๆดังๆไปทั่วทั้งหอเลย capture สุดยอดเพลงมาเลยค่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เอามือขึ้นมาจ้าจ้า เอาถือกล้องกันใหญ่เลยไม่มีใครมีมือให้หนูเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เธอทำให้ฉันต้องเหนื่อยคอเธอทำให้ฉันต้องเฝ้ารอและใจแค่มองขึ้นไปที่เธอถึงบนฟ้า ก็มันแอบชอบเธอมานานเธอก็ยังไม่เห็นมองลงมาคงต้องออกแรงเข้าไปใกล้เธอมากกว่านี้ ถึงแม้เธออยู่สูงเท่าฟ้าฉันจะดึงลงมาให้สุดมือ เหมือนมันจะเอื้อมไม่ถึงถึงยังไง ก็ต้องลอง อกหักไม่ว่า ถ้าไม่ได้รักก็บ้า เพราะคนอย่างเธอมันน่าได้เป็นเจ้าของ อกหักยังได้ยังดีก็ไม่ได้ชอบจะเป็นจะตายก็ขอเอื้อมไปถึงหัวใจเธอ ยังไงก็ขอให้ได้ดีเธอยอมแค่แงนมองก็ยิ่งคงต้องไปกินแค่ไหนเท่าไรก็เท่ากัน เอาใจเธอได้ไม่จำกัดจะให้ลุยตาฝนยิ่งจะหนักคงต้องออกแรงเข้าไปใกล้เธอมากกว่านี้ ถึงแม้ เหมือนว่าจะเอื้อมไม่ถึงถึงยังไง ก็ต้องลอง อกหักไม่ว่า ถ้าไม่ได้รักก็บ้า เพราะคนอย่างเธอมันน่า ได้เป็นเจ้าของ อกหักยังได้ยังดีกว่าไม่ได้ชอบจะเป็นจะตายก็ขอเอื้อมไม่ถึงหัวใจเธอ พอเบาๆวันนี้เป็นงานเบาๆ ถึงรักเธออยู่สูงเท่าฟ้าฉันจะดึงลงมาให้สุด โอ้ เหมือนมันจะเอื้อมไม่ถึงถึงยังไง ก็ต้องลองอกหักไม่ว่าจะไม่ได้รักก็บ้าก็คนอย่างเธอมันน่าได้เป็นเจ้าของ อกหักยังได้ยังดีกว่าไม่ได้ชอบจะเป็นจะตายก็ขอเอื้อมไม่ถึงหัวใจเธออีกรอบป่ะอกหักไม่ว่าจะไม่ได้รักก็บ้าก็คนอย่างเธอมันน่าได้เป็นเจ้าของ อกหักยังได้ยังดีกว่าไม่ได้ชอบจะเป็นจะตายก็ขอเอื้อมไม่ถึงหัวใจเธอ
โอ้โห สุดยอดมากๆนะครับผมอ่ะอย่าหยุดอย่าหยุดครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ตรงนี้เนี่ยต้อง มันไหม ตรงนี้ต้องบอกนิดนึงตรงนี้เนี่ยตรงนี้กรี๊ดเนี่ยไม่ค่อยแปลกใจเท่ากับน้องผู้ชายคนนี้กรี๊ดนะฮะ ดังสุดเลยครับผมแหมสุดยอดจริงแฟนคลับนะครับ
เป็นตัวละครลับของหนูเองค่ะใช่
แล้วคือน้องน้ำจ้างมาเป็นพิเศษใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหมครับเป็นไงครับวันนี้น้ำน่ารักหรือเปล่าน่ารักไหม โอเคเดี๋ยวให้น้ำร้องต่อสัก7 เพลงนะฮะ